อ่าสวัสดีนะครับผม ก็ วันนี้นะครับมีลูกค้านะครับเอาเครื่องมา บอกว่าขับอยู่ดีๆนะครับ ก็ เงียบไปเฉยๆเลยครับอัดอ่าคล้ายๆว่ามันมันอัด อัดอยู่เลยนะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็ <laughs> นี่นะครับสาเหตุนะครับอันนี้อ่าเขาลื้อดูแล้วนะครับนี่ นี่นะครับก้านนะครับนี่คือคือจุดจุดเสียจริงๆนะครับเนี่ยของเครื่องอ่าตระกูลพวกนี้นะครับ นี่นะครับก้านขาดนะครับ ก้านขาดรู้สึกว่า น็อตขาดนะครับในน็อตคาอยู่ในนะครับนี่นะครับ นี่ แล้วก็ความเสียหายนะครับเวลามันพังลักษณะนี้นะครับดูนะครับ อ่า balance นะครับหักนะครับรู้สึกว่าจะหักทั้งสองตัวนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับนี่นะครับฝาแตกนะครับ โอ้ แล้วก็ ทะลุ นี่นะครับ อันนี้อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ขึ้นบนมั้งเนี่ยออกข้างเดียว อืม ฮะพลังหนึ่งบวก <laughs> เออหัวหน้าเลย อันไหนเอาที่พลังหนึ่งบวกใช่ไหมเนี่ย <laughs> แค่หนึ่งบวกนะครับนี่รอบยิงจัดไปไงนี่พังเลย <laughs> เมียด่าวะเนี่ย จะเหลือนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวจะมาลื้อดูภายในนะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับมีตัวไหนที่พอใช้ได้ก็ อ่าแต่ใช้ของเดิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลื้อเลยนะครับผม อ่าตอนนี้แหมลูกน้องก็ยังไม่มาสักคนเลย <laughs> อ่ะนี่อ่างใหม่นะครับ <laughs> เบิกมารอแล้วนะครับ อ่าอ่างใหม่ อันนี้เป็นอ่างตัวใหม่นะครับคือสามารถใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ อ่าเป็นอ่างตัว เอ็น แอล นะครับจะใช้เป็นอ่าเหมือนคูโบต้านี่ก็ได้นะครับเป็นฐานถังรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ใช้แบบเดิมก็ได้นะครับ อ่ะตัวนี้ เป็นอ่างเทนะครับคือตัวนี้มันไม่มีอ่างเทียมนะครับเพราะว่ายันมามันไม่มีเครื่องเครื่องก๊อปนะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่คูโบต้าจะมีเยอะนะครับอ่างจีนอ่างเทียมอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็รื้อออกมาบ้างบางส่วนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความเสียหายนะครับ โอ้โหเรียบร้อยเฟืองนะครับ นี่นะครับ อ่าตัวนี้จะหนักหน่อย คือมันบิดนะครับเฟืองมันบิดพอมันบิดปุ๊บมันก็คล้ายๆเหมือนจะมันจะไม่ขัดนะครับพวกนี้นะครับ อ่าโหริมเริ่มไปหมดเลย เนี่ยภายในนะครับ ดูแล้วข้อไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ดูจากอ่า อาการแล้วนะครับ อีนี้อีนี้อีนี้ก็ปลดออกทั้งนี้เลยพี่ท่อไม่ต้องถอดนะ ยกทั้งฝาเลย ได้ไหว อ่ะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้ออีกหน่อยนึงนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ
เห็นไม่เย็นเยอะนะ
อ่ะนะครับก็ อันนี้อ่างใหม่นะครับ ก็เกียมที่ว่าอ่าจะเริ่มประกอบแล้วนะครับ อ่า อันนี้ปอกใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่แกจะเปลี่ยนลูกปืนด้วยเนาะ ลูกปืนเฟืองข้ออะไรป่ะเป็นไรมั้ง อะไรไปไหนหมดเลย โอ้ ดูไม่น่า นิดหน่อย ถ้าคดนิดนิดดัดได้ นึกว่ามันดุ้งเลย อันนี้นะครับจะเป็นอ่าแคม หนึ่งบวก <laughs> หนึ่งบวกนั่นนะรอเขาแล้ว นี่นะครับสองท่อนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเริ่มประกอบเลยนะครับ ก็จะมีเสียหายก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือที่ เอ่อ ลูกทรงลูกสูบก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะว่ามันฟาดแตกหมดเลยนะครับ อ่างเก่าไปไหน นี่นะครับ ลูกสูบประคาอยู่ใน น็อตตัวนี้ไม่ออกนะพี่บาม
ยังไม่ออกเลยนะ
ไม่ออกเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลยมี
นั่นเลยวะ
น็อตในหลักฝาสูบ โอ้โห อัดอยู่เลยนะครับ โน่นล้าวหมดเลย เต็มที่ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวจะทยอยเอาอะไรออกมาก่อนนะครับว่ามีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ อันนี้จะเป็นลูก balance นะครับนี่ของแท้นะครับโอ้หนักเหมือนกันเลยอ่ะเพลาลูกถ่วงหนึ่งลูกสองลูกผ่าข้ามไปด้วย
อ่ะเปลี่ยนฝาข้างเลยไง
แตกหมด โอ้โหพังทีนึงพังยับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเฟืองนะครับโอ้โห ก็ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับเฟืองสะพานอ่าหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับเฟืองแท้นะครับ อ่าไป แล้วก็เฟือง balance อ่าเฟือง balance นะครับมันจะมีตัวบนตัวล่างนะครับ คือวิธีสังเกตง่ายๆคือตัวตัวบนสุดจะมี mark เดียวนะครับ ตัวนี้ mark เดียวหรือสอง mark อ่านี้หนึ่ง mark อยู่นี่แล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวบน หนึ่งตัว แล้วก็ จะเป็นตัวล่างนะครับอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เฟืองอะไร เฟืองสะพาน นะครับ ก็เฟืองขับนะครับเฟืองขับสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีรูสองรูนะครับเพื่อล็อกเฟือง แต่ถ้าเป็นเฟือง balance นะครับนี่นะครับ มันก็ จะเป็นแบบนี้นะครับคือลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่มีรูนะครับ นี่นะครับ ตัวบนตัวล่างก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวหนึ่งสอง mark ตัวหนึ่ง mark เดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เฟืองสะพานนะครับ อ่ะตัวนี้ก็คือสะพาน ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาลงไปอ่าให้ ต่อใส่ประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ประกอบใส่ในหมดแล้วนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ใส่ครบแล้วพี่ <laughs> นี่นะครับจะขอใส่เองนะครับครบไม่ครบ <laughs> เออ
ไอ้เบาทิ้งบ้าง
อืม อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวอ่าจะใส่หม้อน้ำนะครับก็เดี๋ยวปะเก็นหม้อน้ำนี่ ต้องทากาวช่วยสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นปะเก็นกระดาษของแท้นะครับ อ่าอย่างนี้มันจะดีกว่านะครับมันสามารถอัดแน่นได้เลยนะครับ ถ้าปะเก็นยามเขาจะปิ้นนะครับ นี่ตรงเป๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็ปิดฝาข้างเรียบร้อยนะครับนี่แม่ ดูเป็นของใหม่เลยว่ะ <laughs> ก็เหลืออ่า ปิดฝาสูบนะครับ ฝาสูบไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมโอ้โห เอ้ก็ใช่ก็ไม่วางไม่จมเลยว่ะทางนู้นเยี่ยมโจ๊ะเลยไหมเนี่ยก็ อ่า
เนี่ยถูกต้องเลยใช้เครื่อง
อืม ฮะโอเคนะครับก็เดี๋ยวปิดฝาได้เลย
งง
ก็เหลือแค่อ่า ปิดฝานะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ลองได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เหมือนเดิมไหมเนี่ยเสียงเหมือนเดิมป่ะ อ่ะดูดีก็เก่าอีก เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันฝาข้างเอาไปจูนเอาเองนะ ฝาข้างอ่ะ จูนไปจูนเอาเองกลางนาว เดี๋ยวมันรู้แล้วมันรู้วันนอกวันน้อย
เอานี้
ก็เบาดีเนี่ย
คิดถ่ายอยู่วะ
ฮะ
ถ่ายยัง
ทำไม
ถ่ายยัง
อะไรอยู่ เออ
ถ่าย
เออ
อ่าเนี่ยผมคิดลุงลุงเขาจะไปจัดกับเด็กหน่อยแถวตลอดอ่ะอ่านะจ้าอ่าคุณผู้ชม
เออ เออ
<laughs> ตลอดคิตตี้ฝากไปเลยครับเนี่ย
เออ
ไปจัดกับเด็กได้นะลุง
ไอ้บ่าวลองกำลังกันหน่อยดิ เฮ้ย อ่าอ่า โอ้ตู้ดีไว้รอบต่ำอ่ะ
รอบไหนเนี่ยดูดิ
ฮะ
รอบไหนเนี่ยทำกดได้ขนาดเนี้ย
เออ
เอาเดี๋ยวเราเบาหน่อยดิ
อ่าไว้หน่อยไว้หน่อย อ่าเราใหม่ได้น้อง อ่ากดไป กดอีก
เอาดูรอบต่ำ
เออ
ขอดิ ลองแค่เนี้ย
เออ เออ อ่ะนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เสียงก็เป็นไงรู้สึกว่าจะดีกว่าเดิม
เอ๊ะปากหน่อยเอ๊ะปากถึงเด็กทะเลาะหน่อย
บอกเก็บตูดไว้ดีเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวเจอลุงหน่อยเมื่อกี้ ทะเลาะนั่งเลยทะเลาะนั่งแอบอยู่นะ
โอ้
อ่าดูทะเลาะว่าไง ทะเลาะนั่งแอบอยู่อะ
อ่ะโอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ